ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นก็คือ ทำให้เป็นผู้ได้สำนึกว่าสิ่งใดอันเป็นคุณประโยชน์ ที่จะเกิดขึ้น แก่เพื่อนมนุษย์แก่ส่วนรวมแก่สังคมแก่โลกต้องรีบทำ เพราะไม่รู้ว่าจะหยุดลมหายใจเมื่อไหร่ หรืออย่างน้อยที่สุดสิ่งใดที่จะเป็นคุณงามความดีแก่ชีวิตแห่งตน ก็ควรจะรีบทำเดี๋ยวนี้อย่าผลัดวันประกันพรุ่งผลัดไม่ได้เลย เพราะไม่รู้ว่าความตายจะมาถึงเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ เป็นการเร่งเร้ากระตุ้นเตือนให้กระทำแต่สิ่งที่มีคุณประโยชน์แก่ชีวิตและเพื่อนมนุษย์ เพราะฉะนั้นทุกเวลานาทีที่ยังมีลมหายใจอยู่ ก็ย่อมจะเป็นทุกเวลานาที ของความสุขสงบเย็น ความอิ่มเอิบเบิกบานใจ เพราะมีความพอใจที่ได้กระทำแต่สิ่งที่ดีงาม สิ่งที่เกิดประโยชน์แก่ชีวิตเพราะฉะนั้นจิตนี้ไม่มีโอกาสเลย ที่จะไปตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสหรือตัณหาหรืออุปาทานใช่ไหมคะ <coughs> เพราะฉะนั้นเมื่อจิตนี้อยู่เหนืออำนาจของกิเลส ตัณหาอุปาทานที่เข้าครอบงำไม่ได้ จิตนั้นก็ย่อมจะถึงซึ่งการตายเสียก่อนตาย คือไม่มีวันตายทั้งเป็น จะตายก็ต่อเมื่อกายเนี้ยสิ้นลมหายใจ แล้วก็เป็นการตายที่อาจจะบอกได้ว่า พร้อมทั้งความสงบ <coughs> แล้วก็พร้อมทั้งความสง่า ที่จะเกิดขึ้นแก่ชีวิต ไม่เป็นการตายที่ทุรนทุรายหรือเป็นที่น่า สลดสังเวชสงสารแก่บุคคลอื่นหรือเป็นที่ห่วงกังวลแก่ผู้เป็นที่รักที่อยู่ภายหลัง ว่าผู้ที่เป็นที่รักของเราที่สิ้นลมไปนี้เป็นอย่างไรนะ เป็นทุกข์หรือเป็นสุข ที่มักจะพูดกันว่าตายแล้วไปไหน ไม่ต้องกลัวว่าเวลาที่สิ้นลมแล้วจะไปไหน แต่สิ่งที่ควรจะเตรียมเอาไว้ก็คือว่าในขณะที่ยังมีลมหายใจนี่แหละ จงประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องดีงามอยู่เป็นนิจ และชีวิตนี้เมื่อยังมีลมหายใจอยู่ก็เย็น เพราะว่าได้อิ่มใจพอใจเบิกบานเพลิดเพลิน ในสิ่งอันเป็นสิ่งคุณงามความดี ยังประโยชน์ให้เกิดแต่ความสุขและจะต้องไปกลัวอะไรใช่ไหมคะว่าเมื่อหยุดลมหายใจแล้วจะไปไหน เมื่ออยู่ก็เย็น เพราะฉะนั้นเมื่อหยุดหายใจก็ย่อมจะต้องเย็นอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะฉะนั้นการฝึกอบรมเพื่อเป็นผู้ไม่ประมาท ก็ต้องเริ่ม ด้วยการรู้อยู่กับลมหายใจทุกขณะ ทุกขณะของการหายใจ จะต้องรู้อยู่กับลมหายใจทุกขณะ ไม่ปล่อยให้ลมหายใจผ่านเข้าผ่านออกอย่างปราศสติสัมปชัญญะ นอกจากนี้ก็จะต้องพิจารณาใคร่ครวญธรรม ให้ประจักษ์แจ้งในสัจธรรม จนกระทั่งมีสติสมาธิปัญญา ควบคุมจิตอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก และข้อสุดท้ายก็คือมีมรณานุสติเป็นอารมณ์ มุ่งนิพพานเป็นอารมณ์อยู่เป็นประจำ